Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกัน เมื่อชาวเวียดนามแห่เที่ยวเทศกาลสงกรานต์ของไทย ไม่เพียงมีเฉพาะเวียดนามเท่านั้น แต่ยังมีชาติอื่นอีกด้วย อย่างประเทศจีน ฮ่องกง และญี่ปุ่น เข้ามาร่วมเฉลิมฉลองและเล่นน้ำกันอย่างคึกคัก โดยพื้นที่ที่จัดงานก็จะมีแถวถนนข้าวสาร สีลม ศาลาแดง สยามสแควร์ และตามพื้นที่ต่างๆอีกมากมาย โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขาที่มีต่อเทศกาลสงกรานต์ของไทยกันเลย ว่าพวกเขาจะพูดถึงว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า สงกรานต์ปีนี้มีการเฉลิมฉลองในหลายประเทศรวมถึงเวียดนามด้วย เราจัดทุกอย่างเหมือนกับไทยเพื่อให้เกียรติคนไทย แต่คนเวียดนามก็ยังนิยมมาเล่นสงกรานต์ที่ไทยมากกว่า ไทยจัดสงกรานต์ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมากล่าวว่า ไซง่อนเงียบมาก หลายคนเลือกมากรุงเทพเพื่อมาร่วมเทศกาลสงกรานต์ของไทย มันเจ๋งเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุดในโลก พวกเขามีเทศกาลและประเพณีที่ไม่เหมือนใคร ฉันรักประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสงกรานต์ปีนี้การท่องเที่ยวของไทยฟื้นตัวแรงมาก หลายประเทศเข้ามาเยือนเพื่อร่วมฉลองและสาดน้ำ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเหตุผลที่คนเวียดนามเข้ามาเที่ยวเมืองไทย เนื่องจากคนไทยเป็นมิตรและมีระเบียบวินัยสูง งานสงกรานต์และงานลอยกระทงจึงมีชื่อเสียงไปทั่วโลก สถานที่ท่องเที่ยวและห้างสรรพสินค้าก็ยังมีชื่อเสียงระดับโลกอีกด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลแห่งความสุขของคนไทยมาช้านาน นับเป็นมรดกประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบทอดมาช้านาน ดีใจด้วยปีนี้คึกคักมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันไม่คิดว่าจะมีคนเยอะขนาดนี้ เนื่องจากโควิด สิบเก้า เพิ่งจะเงียบไป ปีหน้าฉันจะไม่พลาดมันเด็ดขาด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันรักประเทศไทย และเทศกาลสงกรานต์ของไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสงกรานต์ในประเทศไทยมันดีมาก แต่ฉันไม่ค่อยชอบที่พวกเขาเล่นสาดน้ำใส่น้ำแข็งกัน มันเจ็บและหนาวเย็น ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวพม่าก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า สุขสันต์วันปีใหม่ไทย ที่พม่าของเราก็มีเทศกาลสรงน้ำปีใหม่พม่าเหมือนกัน แต่ไม่ได้เรียกสงกรานต์ เป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวว่า เทศกาลน้ำของไทย หรือที่เรียกกันว่าวันสงกรานต์ ไม่เพียงแต่ดึงดูดความสนใจของผู้มาเยือนเท่านั้น แต่ยังมีชื่อเสียงดังก้องไปทั่วโลกให้ผู้คนได้รู้จัก ว่านี่คือสงกรานต์ของประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ยังเป็นชาวเวียดนามโดยเขาได้แสดงความคิดเห็นว่าสำหรับเวียดนามประเทศไทยเป็นประเทศที่ก้าวหน้าและมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ดังนั้นจึงมีชาวเวียดนามจำนวนมากเดินทางมายังประเทศไทย และเรียนรู้รูปแบบธุรกิจของไทย เราพยายามทุกวันเพื่อให้ทันการพัฒนาของประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันอยู่ในเทศกาลนี้เมื่อวานนี้ มันและฟินมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสงกรานต์แบบไทยมีการเฉลิมฉลองในหลายประเทศ แต่เขมรชอบกล่าวหาเพื่อนในทางที่ไม่ดีเพราะความอิจฉาริษยาของประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ไทยกับเวียดนามเล่นด้วยกัน ก็สมแล้วที่เป็นโจรกันทั้งคู่ จากความคิดเห็นของชาวกัมพูชาก็ได้มีชาวเวียดนามท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับว่า ใครๆก็รู้ว่าสงกรานต์คือเทศกาลสาดน้ำของไทย เพราะว่าในอาเซียนมีแค่ไทยเท่านั้นที่เรียกว่าสงกรานต์ ประเทศอื่นก็มีการเล่นน้ำสรงน้ำ แต่เขาก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าโอ้สงสารคนเขมรจัง สงกรานต์ในเขมรเงียบกริบ ไหนบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของสงกรานต์ไง ก็เห็นมีหลายๆชาติต่างก็เข้ามาเที่ยวประเทศไทยกันหมด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าขอบคุณประเทศไทย ที่จัดสงกรานต์เทศกาลแห่งความสุขนี้ให้กับผู้คนทุกประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันไปงานเล่นสาดน้ำตามประเพณีของไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และซื้อปืนฉีดน้ำเพื่อเข้าร่วมเทศกาลด้วย มันเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจและสนุกมาก มันเป็นความทรงจำที่ดี คนขับรถก็ดีมาก สุภาพและเป็นมิตร ในอนาคตฉันอยากมาเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าตั้งแต่วันที่ สิบสอง ที่ผ่านมา ฉันไปร่วมเล่นน้ำมาแล้วหลายที่ ทั้งถนนข้าวสาร สีลม ศาลาแดง และพัทยา แต่ละที่ผู้คนหนาแน่นไม่ต่างกัน และความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า ฉันชอบที่ได้เห็นทุกคนในเทศกาลนี้มีความสุขและเปียกปอน เมืองไทยร้อนหนักมาก เทศกาลที่มีน้ำและรอยยิ้มนี้มักจะเปลี่ยนสถานะของสภาพอากาศจากร้อนเป็นเย็น ทุกข์เป็นสุขได้ และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่มีต่อสงกรานต์ประเทศไทย และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาสร้างความแตกแยกระหว่างประเทศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ